ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็ในคลิปนี้เนี่ย ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับเนื้อหาสำคัญของพันธุศาสตร์โมเลกุลอย่างง่ายนะ คือย้ำอีกทีนะว่าเป็นเนื้อหาสำคัญคือ จะไม่ได้เริ่มแบบ ตั้งแต่แรกเลย แต่จะเป็นเนื้อหาสำคัญอย่างเดียวที่ทุกคนควรจะรู้อ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะ คือในบทพันธุศาสตร์โมเลกุลเนี่ย เราจะเริ่มด้วยกระบวนการหนึ่งที่มันสำคัญมากๆเลย กระบวนการแรกเลย เราจะเรียกว่า DNA replication กับอีกชื่อหนึ่งของมันก็คือ DNA duplication ประมาณนี้ โอเค ก็ผมขออธิบายก่อนว่ามันคืออะไร DNA replication หรือ duplication เนี่ย มันคือการที่ DNA ของเราเนี่ย มันก๊อปตัวเองเว้ย มันก๊อปตัวเองเพื่อให้ได้ DNA อีกชุดหนึ่ง แล้วถามว่ามันก๊อปตัวเองไปทำไม คือ DNA เนี่ย มันก๊อปตัวเองให้ได้อีกชุดหนึ่งเพื่อเอาไว้ใช้กับการแบ่งเซลล์ ทุกคนลองคิดสภาพสิ ถ้าเราแบ่งเซลล์แล้วเราไม่มีสารพันธุกรรมแล้วในนั้นอะเราไม่มี DNA ในนั้นอะแปลกไหมแปลก เอาล่ะ เรามาเริ่มกระบวนการเลย เอางี้ก่อน ก่อนที่เราจะเริ่มกระบวนการได้เนี่ย สิ่งสำคัญอย่างเลยที่ผมจะมาสอนในคลิปนี้เนี่ย ทุกอันเลยคือเอนไซม์ เอนไซม์ทุกตัวเลยที่ผมจะมาสอน โอเค เรามาเริ่มด้วยตัวนี้เลย นี่ helicase helicase คำว่า heli เนี่ย มันแปลว่าเกลียว คือทุกคนก็น่าจะรู้แหละ เห็นภาพเนี่ย คือมันมีหน้าที่แยกเกลียว แล้วถามว่ามันแยกเกลียวไปทำไมล่ะ คือต้องอธิบายอย่างนี้ว่า helicase เนี่ยที่มันมีหน้าที่แยกเกลียว เพราะว่า ก่อนเราจะ replication หรือ duplication เนี่ย DNA อ่ะ ก่อนมันจะก๊อปตัวเองได้เว้ย คือมันต้องแยกตัวเองก่อน เห็นป่ะเนี่ย คือมันกำลังก๊อปตัวเองเว้ย คือถ้าเราไม่แยกออกมันก๊อปไม่ได้ แล้วจริงๆแล้ว helicase มันทำอะไรล่ะ เอางี้นะทุกคน ผมจะอธิบายให้เข้าใจง่ายที่สุดเลย helicase เนี่ย หน้าที่ของมันคือ การแยกพันธะไฮโดรเจนออกจากกัน พันธะไฮโดรเจนคืออะไรล่ะ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง พันธะไฮโดรเจนมันคือพันธะที่เชื่อมระหว่างไอเบสพวกนี้ นี่ พันธะที่เชื่อมระหว่างเบสพวกนี้ อันเนี้ยคือถ้าสมมุติว่ามัน มาเข้าหากันอีกทีหนึ่งอ่ะ คือเราจะไม่สามารถ replication ได้ มันถึงต้องมี helicase มาแยกเกลียวก่อน อันเนี้ยพวกเนี้ยเราเรียกว่า nitrogenous base อันนี้มันอาจจะเป็น A ส่วนนี้อาจจะเป็น T แต่มันถูกแยกกันอยู่ เพราะว่าเราต้อง replication มันไง ก็คือพันธะไฮโดรเจนมันคือพันธะที่เชื่อมระหว่างเบส เบสคู่สมอะทุกคนน่าจะเคยได้ยินคำนี้นะ ก็คือหน้าที่ของมัน มี ไม่ต้องมีละ คือแยกเกลียวเว้ย แยกเกลียว หรือ ทำลาย พันธะ ไฮโดรเจน ระหว่าง คู่ เบส นี่ประมาณนี้ โอเค พอมันแยกเลยเนี่ยเห็นปะมันก็ replication ได้ โอเค มาต่อตัวต่อไปเลย ตัวต่อไปคือ topoisomerase Topoisomerase มีหน้าที่อะไร คือมันจะ คล้ายๆ helicase แต่ก็ไม่คล้ายมากจนเกินไป แต่ไอตัวเนี้ยถามถ้าผมขอชี้แจงอย่างหนึ่งนะ คือมันอาจจะไม่ค่อยออกข้อสอบเท่า helicase นะ แต่ผมอยากเอามาด้วย คือจริงๆ บางที่เขาก็ไม่สอนเลย isomerase แต่คือผมจะสอน โอเค topoisomerase เนี่ย คือหน้าที่ของมันเนี่ย <coughs> แบบนะ หน้าที่ของมัน มันก็คล้ายๆกับ helicase ก็คือ topoisomerase มันมีหน้าที่ในการคลายเกลียว คลายเกลียวไม่ใช่แยกเกลียว ทุกคน เข้าใจว่าคลายเกลียวปะ เนี่ย เดี๋ยวผมวงให้ดู เนี่ย คือตอนแรก DNA มาเป็นเกลียวอยู่ใช่ปะ topoisomerase เนี่ยพอมันผ่านเข้านี้ไปเห็นปะมันจะคลายเกลียวออกมาอย่างนี้ ซึ่ง การที่มันคลายเกลียวมันก็ยิ่งทำให้ helicase ทำงานได้ง่ายขึ้น โอเค ก็คือ topoisomerase มีหน้าที่คลายเกลียว DNA อย่าจำสับสนกันนะ คลาย เกลียว DNA ประมาณนี้ โอเค เรียบร้อยกับ topoisomerase ถ้าพูดติดขัดไหนขอโทษด้วยนะ ก็ โอเค ตัวต่อมา SSB โปรตีนคำว่า SSB โปรตีนนี่ไม่ใช่ชื่อเต็มมันนะ หนูเมื่อกี้พูดไม่ชัดขอโทษด้วย SSB โปรตีน SSB โปรตีนชื่อเต็มของมันคือ Single Strand Binding MIING โปรตีน Single คือโสด โอเค มาดูกันว่ามันทำอะไร Single Strand Binding Protein หรือว่า SSB โปรตีนเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงผมเขียนผิด คือหน้าที่ของมัน คือมันมีส่วนเกี่ยวข้องกับ helicase กับ topoisomerase นะ คือ SSB โปรตีนเนี่ย คือมันมีหน้าที่จับไม่ให้เบสมันกลับไปเข้าคู่กันเว้ย คือทุกคนเข้าใจปะ ต่อให้ helicase มันจะทะลวงอะ ทะลวงเพื่อแยกเกลียวไปมากแค่ไหนเนี่ย เห็นไอ้เกลียวพวกนี้ปะที่มันทะลวงผ่านไปแล้วอะ มันมีโอกาสกลับเข้าหากันเว้ย นี่คือเหตุผลที่ต้องมี SSB โปรตีน SSB โปรตีนคืออะไร SSB โปรตีนหน้าที่ของมันเนี่ย คือการป้องกันไม่ให้ไอตัวเบสอะมันเข้าคู่กันเว้ย ป้องกันไม่ให้เบสเข้าคู่กัน โอเค ยังง่ายอยู่ 3 ตัวแรก แต่จริงๆมันไม่ยากหรอกทุกคนไม่ต้องกลัวหรอกเรื่องนี้ แล้วก็ตัวต่อมา primase ขอชี้แจงไว้เหมือนเดิม primase ไอเนี่ย primase อะจริงๆที่เห็นในรูปมันมีแค่ไอตรง lagging strand แต่จริงมันมี leading ด้วยนะ ซึ่งผมขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นตัวของสาย leading แล้วกันสมมุติ primase อยู่นี่นะปากกาก็มองยากเหลือเกิน primase เนี่ย คือต้องอธิบายว่า คือมันเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นอะจุดเริ่มต้นของไอเอนไซม์ตัวเนี้ย เนี่ย polymerase 3เนี่ย ก็คือมันเป็น primase มันคือตัวที่พอวางไปบนสาย DNA แล้วอะพอมันวางเสร็จใช่ไหม polymerase จะเข้ามาจับกับมันแล้วก็เริ่มทำงาน แบบอันไหนเริ่มอันไหนหยุดประมาณนี้ ก็คือเหมือนเป็นสัญญาณว่าเริ่มหรือหยุดของ DNA polymerase ประมาณนี้ ทุกคนเข้าใจไหมเนี่ย <laughs> ขอโทษด้วยนะถ้าไม่เข้าใจ 4 primase โอเค ลืมบอกไปสิ่งที่มันวางอ่ะคือ RNA primer นะ ผมจะเขียนไว้ว่า วาง RNA primer เพื่อเป็นสัญญาณเริ่มของ DNA polymerase เพื่อเป็นสัญญาณเริ่มทำงานของ <coughs> DNA polymerase ase 3ต้อง 3 ด้วยนะ โอเค ประมาณนี้ โอเค แล้วก็ตัวต่อมาที่ผมจะพามาดูที่แบบเพิ่งพูดไปเมื่อกี้หยกๆเลย คือ DNA polymerase 3 คือมันมีความเกี่ยวข้องกับ primase ไง โอเค DNA polymerase ASE ถูกป่าวะ เออ 3 ต้อง 3 ด้วยนะ ย้ำนะ 3 นะ โอ้โห เครื่องหมายเท่ากับกูสีก็ไม่เหมือนกัน <coughs> โอเค มาละ ก็ DNA polymerase 3 เนี่ย หน้าที่ของมัน อย่างที่ผมบอกไป มันมีหน้าที่วิ่งเว้ย วิ่งเพื่อสร้างสายใหม่ วิ่งทางนี้ คือทิศทางที่มันสร้างสายใหม่ คือมันจะสร้างจาก 5 prime ไป 3 prime แต่เส้นที่มันวิ่งอยู่อ่ะ คือ 3 prime ไป 5 prime โอเค ประมาณนี้ ก็ถามว่าการวิ่งของมันเนี่ย มันวิ่งแล้วมันให้อะไร มันให้ตัวนี้เว้ย nitrogenous base หรือเบสนี่แหละ ก็คือ ใช้ว่านิวคลีโอไทด์ดีกว่า ก็คือหน้าที่ของมันเนี่ย มีหน้าที่นำนิว โอ้ไม่ใช่ละ นิวคลีโอไทด์มาแทน ใช้คำว่ามาใส่ดีกว่า มาใส่ ส่วนที่มัน replication อะที่ DNA replication ประมาณนี้ คือนิวคลีโอไทด์คืออะไร นิวคลีโอไทด์คือผมใช้เป็นเซตใหญ่เลย เพราะว่ามันดูเข้าใจง่ายกว่า นิวคลีโอไทด์เนี่ยก็คือพวกเนี้ยเนี่ยไอ้สีเขียวเนี่ยที่มันวิ่งเนี่ย เข้าใจปะก็นิวคลีโอไทด์จริงมันก็คือเบสแหละ แต่นิวคลีโอไทด์มันคือหน่วยย่อยหรือโมโนเมอร์ของ DNA กับ RNA ไง คือมันดูง่ายกว่า ดูเข้าใจง่ายกว่า ดูเป็นภาพรวมมากกว่านะครับ ก็ประมาณนี้นี่ แล้วก็จริงๆอ่ะ มันมีทั้งสองสายเลยนะ มันมีทั้งส่วนที่เป็น leading strand กับ lagging strand ขออธิบาย leading strand กับ lagging strand leading strand มันจะเป็นสายที่แบบสามารถอ่านไปได้เรื่อยๆ ไม่มีอะไรติดขัดเลย ส่วน lagging อ่ะคำว่า lag อ่ะจำไว้เลยนะ ว่ามันแปลว่าติดขัดแบบไม่สะดวกอะไรอย่างเงี้ย คือสายมันจะติดขัดขัดเว้ยทำให้ไอสายเนี้ย primase มันจะใช้เยอะนิดนึง แล้วพอใช้เสร็จอ่ะ ไอกระบวนการของสาย lagging strand เนี่ยมันจะกลายเป็นสายเรียกว่า Okazaki fragment นี่ Okazaki fragment มันก็คือสายที่เป็นอย่างนี้แหละ ซึ่ง ไอเหตุผลที่มันเป็นอย่างเงี้ยคือตอนแรกมันเป็น primer ใช่ปะ primer มันก็เกาะเนี่ยอยู่ไอสายพวกเนี้ย แล้วทีเนี้ยไอตัวนี้ตัวต่อไปที่ผมจะพูดถึงมันเลยนะ นี่ DNA polymerase 1 มันเข้ามาทำลาย primase หน้าที่ของมันคือทำลาย primase เพื่อให้ นี่ DNA polymerase 3 เข้ามาสร้างตรงนี้ได้ เข้ามาสร้างตรงนี้ได้ เอ้ยไม่ใช่เข้ามาสร้างตรงนี้สิเนี่ย เข้ามาสร้างตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้เป็นหน้าที่ของไลเกนะเมื่อกี้ขอโทษลืมไปเลยลืมไปเลย <laughs> นี่ส่วนนี้ส่วนที่มันไม่ได้เป็นแบบว่าช่องว่างอ่ะเนี่ย จะเป็นหน้าที่ของ polymerase 3ที่มาสร้างแต่ก่อนหน้านั้นคือ มันต้องมี polymerase 1มาทำลายก่อนเพราะก่อนหน้านั้นอีกมันก็จะเป็น primase คือมันจะใช้ไม่ได้ไงเพราะว่า primase มันเป็น RNA ใช่ไหมล่ะเป็น RNA primer โอเคทุกคนเข้าใจนะไม่งงนะอย่างที่บอกถ้างง คอมเมนต์เลยไม่ต้องกลัวโอเค นี่ polymerase 1มาละ ตัวนี้ก็คือสำคัญแต่ว่าตัว polymerase 1เนี่ย มันจะอยู่แค่ในส่วนของสาย lagging strand ถามว่าไอ้ polymerase 1 polymerase 3หรือ อะไรยังไงก็ ตะไบอะไรยังไงก็ตามเนี่ยก็คือแบบ เริ่มพูดไม่รู้เรื่องแล้วกู DNA polymerase 1เนี่ยหรือ3เนี่ย ไอ้เลขเนี้ยมันเป็นเลขที่บ่งบอกว่า พวกนักวิทยาศาสตร์หรือนักชีววิทยาหรือยังอะไรก็ตามเนี่ยเขาเจออันไหนก่อนกันเนี่ยอย่าง DNA polymerase 1คือเขาเจอเป็นตัวแรกอันนี้เจอเป็นตัวที่3ถ้าจะไม่ผิดตัวที่2น่าจะเป็น RNA polymerase ซึ่งเดี๋ยวจะไปอยู่ EP หน้า โอเค ก็คือ DNA polymerase 1อย่างที่บอกมันมีหน้าที่ทำลายสายที่ primase มันสร้างไว้ ก็คือ ทำลาย RNA primer เพื่อ ให้ DNA polymerase 1เอ้ย DNA polymerase 3มันสร้างได้ หรือทำงานได้เนี่ย polymerase 3ทำงานได้ บนสาย lagging strand ด้วยนะต้องบอกว่าบนสาย lagging strand นะจำไว้ดีๆอย่าสับสน Lag ตัว G 2 ตัวดิ lagging strand S C R A N D มันสาย lagging strand อ่ะ ทวนหน่อย lag คืออะไร lag คือหยุด lag คือติด เคยเล่นเกมปะเกม lag เกม lag อะไรเงี้ย เออ แบบนั้นเลย คือมันต้องค่อยๆสร้างไปด้วย จริงๆ อยากเอาวิดีทัศน์มาให้ดูด้วยนะ แต่แบบ รู้สึกว่าจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่คลิปหน้าจะลองพยายามเอาวิดีทัศน์มาให้ดูนะ แล้วก็ตัวต่อมานะครับ ที่ผมจะพูดถึงเลยก็คือ DNA ligase ก็เพิ่งพูดถึงไปเมื่อกี้แหละ ไอตัว DNA ligase เนี่ยมันมีหน้าที่เชื่อมจุดตรงนี้ gap ขออธิบายก่อนว่า gap มันเกิดมาจากอะไร gap มันเกิดมาจากการทำงานของ DNA polymerase 3 ถึงบนนี้จะไม่มีถึงจะมีแค่ polymerase 1 แต่จริงๆมันเกิดจากการทำงานของ polymerase 3 ไอ้ polymerase 3 เนี่ย ที่พอมันวิ่งแล้วบน lagging strand มันกลายเป็นอย่างนี้ เพราะว่ามันเกิดจากการทำงานผิดพลาดบางอย่างที่ไม่เป็นธรรมชาติของมัน คือตามธรรมชาติของมันคือมันต้องวิ่งฝั่งนี้ คือมันจะตายตัวเลยว่ามันต้องวิ่งฝั่งนี้ ก็คือมันจะวิ่งจากสายเก่าที่เป็น3 prime ไป5 prime จริงๆก็ทุกสายแหละ และสายใหม่ที่มันวิ่งคือ5 prime ไป3 prime โอเค ก็คือมันจะ คือจริงๆ อยากให้ทุกคนเอาคำว่า5 prime ไป3 prime ออกจากหัวไปก่อนไอ้สายใหม่เนี่ย แต่อยากให้ใช้คำว่า คือการวิ่งของมันอ่ะ มันจะยึดตามไอตัวสาย leading strand คือมันวิ่งไปทางไหน อันนั้นคือทางปกติที่มันวิ่ง แต่พอเป็น lagging strand อ่ะ มันวิ่งในเส้นทางที่ไม่ค่อยจะปกติเท่าไหร่ คือมันจะวิ่งมาฝั่งนี้ ซึ่งมันไม่ใช่ธรรมชาติของมัน แต่ถามมันวิ่งได้ไหม มันก็วิ่งได้ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ primase อ่ะ มันต้องวางตัวหลาย ๆ ครั้งเลย เพื่อให้ polymerase 1ทำลาย แล้ว 3 ก็วิ่งเพื่อสร้าง แล้วพอมันวิ่งไป คือมันก็ไม่สมบูรณ์แบบ ถ้าให้เปรียบเทียบนะ ไอเนี่ยเหมือนนักวิ่งที่พอแม่งหลงทางแล้วมันไปไม่เป็น คือมันไม่สามารถวิ่งได้ตลอด มันก็ต้องหยุดวิ่งบ้างเพื่อหาทางออก แต่จริงๆ มันไม่ได้หาทางออกนะ เอนไซม์ผมแค่ยกตัวอย่าง มันก็ทำให้เกิด gap ตรงนี้ไง ซึ่ง ligase ก็มีหน้าที่เชื่อม gap เพื่อให้มันเป็นสายที่สมบูรณ์ โอเค ก็ประมาณนี้ <coughs> ผมเขียนแค่ ligase เลยแล้วกัน ligase เนี่ยมันมีหน้าที่เชื่อมจุดที่เป็น gap นะครับ เชื่อมจุดที่เป็น gap เพื่ออะไร เพื่อให้มันออกมาเป็นสายที่สมบูรณ์ เพื่อให้สาย DNA ที่ Replication อยู่มันสมบูรณ์มัน perfect ก็แหละ FACT นี่เพื่อให้มัน perfect perfect ไม่รู้เขียนถูกป่ะ E ป่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่ค่อยเก่งอังกฤษ perfect ถามว่าถ้ามันไม่ perfect เกิดอะไรขึ้น ก็คือไม่ perfect ไง คือมันก็จะเป็นสายที่มันใช้งานไม่ได้จริง โอเค แล้วก็ขอเพิ่มเติมนิดนึงนะ คือไอเนี้ยมันจะไอ ligase กับ polymerase 1มันจะอยู่แค่ lagging strand อย่างเดียว อยู่แค่สายที่เป็น lagging strand G I N G lagging lagging ทุกคนจะจดเพิ่มก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้อง fix จดตามผม แล้วก็ โอเค เอนไซม์ทุกตัวก็จบไปแล้ว อันนี้ขอเพิ่มนิดนึง ใกล้จบแล้วใกล้จบแล้ว โอเค สิ่งที่ผมอยากเพิ่มเลยคืออะไรรู้ไหม มันเป็นส่วนสำคัญอย่างหนึ่งเลยนะ คือนี่ เดี๋ยววาดให้ดู สมมุติว่าอันนี้มันคือ DNA แล้วกัน สาย DNA ทั้งสองสาย เนี่ยไอสายข้างนี้เรียกว่า polynucleotide โอเคป่ะ polynucleotide พอมัน replication ตัวเองใช่ไหม มันจะเป็นอย่างนี้ทุกคน คือมันจะได้2นะ มันจะได้2อันนะ พอมัน replication ตัวเองอะคูณ2อะ มันจะเป็นอย่างนี้ นี่ ทุกคนรู้ป่ะสายแดงนี่คืออะไร สายแดงอันนี้คือสายใหม่ที่มัน replication ขึ้นมา ส่วนสายสีดำทุกคนน่าจะรู้แหละ สายเก่า ทุกคนรู้ว่าแบบนี้เราเรียกว่าอะไร เราเรียกว่า semi conservative semi กึ่ง conservative อนุรักษ์ conservative ทำไมต้องเป็นกึ่งอนุรักษ์ล่ะ ทุกคนดู มันมีทั้งสายเก่าและใหม่ไงเลยเป็นกึ่งอนุรักษ์ โอเค โอเค ถ้างั้นผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ที่เข้ามาดูนะครับ เดี๋ยว EP 2 ผมจะเอาให้รู้เรื่องกว่านี้ และตัวผมเองก็จะพูดให้รู้เรื่องมากกว่านี้ โอเค โอ้ไม่เข้าใจตรงไหน คอมเมนต์ได้เลย ไม่ต้องกลัวนะ เราไม่ว่ากัน